FLOKI นะครับเขาได้วาง Roadmap เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะมีถึงไตรมาสที่ 4 แต่ point หลักที่ 2 ที่สำคัญเนี่ยมีอยู่2 point ด้วยกัน ซึ่ง coming soon มาก ๆ และถือว่าเป็นข่าวดีมาก ๆ โดยเฉพาะ Q1 กับ Q2 มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ FLOKI ด้วยกัน เนื่องจาก FLOKI นะครับก็จะมี Roadmap ด้วยกันนะครับ ประมาณ 4 เฟสนะครับ นั่นก็คือ Q1 ถึง Q4 นะครับ ฉะนั้นในระยะแรกเนี่ยเขาจะมีการเปิดตัวนะ เนื่องจากช่วงนี้ FLOKI TVL ก็ประมาณ 30 กว่าล้านดอลลาร์แล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะไปอีกแหละ เพราะว่าเรื่องของวาฮาร่าเนาะ มันก็เจาะเข้าไปในประเทศจีนนะครับ ที่จะทำให้คนจีนเล่นเกม FLOKI มากขึ้นนะครับ ที่เป็นฝั่งของวาฮาร่า ฉะนั้นผมเชื่อว่า FLOKI ก็จะได้คนกลุ่มหนึ่งไปเลยนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มของคนใช้ภาษาจีนในโซนทางประเทศจีนนะ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้รู้location ที่แน่นอนนะครับ แต่เรื่องของเกม เรื่องของเอกสารอะไรพวกนี้ เรื่องของตัวของ DeFi อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าตัวเว็บไซต์ เขาจะมีการปรับถึง 2 ภาษาด้วยกัน คือเป็นจีนนะครับ ฝั่งที่เป็นตัวเต็มเนาะ ตัวเขียนนะครับ แล้วก็ตัวย่อนะครับ เพื่อจะเข้าถึงคนใช้ภาษาจีนได้หลายคลาสหลายกลุ่มด้วยกัน แล้ววันนี้นะครับ FLOKI ก็มีการเปิดตัวทั้งหมด 4 ระยะนะครับ แล้วเขาก็มีบางอย่างที่เปิดตัวแล้ว และกำลังที่จะกาวออกมานั่นก็คือ Shop FLOKI แล้วก็ความร่วมมือกับ FLOKI Binance Pay อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ Binance จะรับ FLOKI มาเป็นพวกสายเดบิตเครดิตคาร์ดนะครับ เหมือนกับชิบะที่เขาใช้ชิบะเพื่อจะใช้ในการชำระเงิน และผมเชื่อว่าถ้า Binance จะใช้อย่างนี้นะครับ ก็น่าจะต้องมีการทำให้ FLOKI ไปถึงราคาหนึ่งก่อนนะครับ ฉะนั้นการอัปเกรดเว็บไซต์ของ Valhalla นะครับ เอกสารภาษาจีน และ FLOKI อื่นๆในแผนงานในปี 2023 และเขาก็ได้ทวิตเตอร์เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็แพร่หลายรายละเอียดเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเขาใช้ได้เขามีการเผยแพร่นะครับบนหน้าเพจของ Twitter และเขาบอกว่าเขาจะมีการเปิดเผยโปรเจกต์นะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นก็คือในช่วงของเฟสที่ 3 น่าจะเป็น Q2 Q3 นะครับ ก็จะเรียกว่าโปรเจกต์ TL นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์การเปิดตัว และในที่ 4 และในเฟสที่ 4 นะครับ ก็จะมีการ เปิดตัวเครือข่าย BlockFi ของ FLOKI นะครับ และโครงการลึกลับจะเปิดตัวในเฟส 4 นะครับ จะมีบทบาทอย่างมากในระบบนิเวศของ FLOKI ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็น DeFi นั่นแหละนะครับ เนื่องจาก FLOKI ตอนนี้ก็มีการจับมือกับ Oracle นะครับ ในการทำตัวของ DeFi นะครับ แล้วก็ DApp ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเร็วๆนี้นะครับ คาดว่า FLOKI น่าจะมีการเข้ากระดาน Binance ด้วยเนาะ เพราะมีโปรเจกต์กับ Binance ด้วย ฉะนั้นสิ่งที่สนใจตอนนี้คือ BSC News นะ เป็นสายข่าวของ Binance นะครับ ก็มีการสนใจเรื่องของ DeFi ของ FLOKI นะครับ ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็จะมีการเชื่อมกันนะครับ น่าจะเป็นรูปแบบการชำระเงินนั่นแหละนะครับ แล้วก็ Binance ก็น่าจะมีการซื้อเหรียญ FLOKI แล้วก็ list บนกระดาน Binance ด้วยจะมีโปรเจกต์ร่วมกันอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นผมว่าปีนี้ FLOKI ไม่น่าพลาดกระดาน Binance นะ ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็อาจจะ go to the moon ก็ได้นะครับ คือสูญหาย 2 ถึง 3 ตัวเลยก็ได้นะ FLOKI นะครับ ก็มีโอกาสเยอะนะ เพราะสภาพคล่องในปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับ รวมถึง FLOKI ไม่ได้มีมิ้นเหรียญแบบ Luna Classic ฉะนั้นไปได้ไกลนะครับ เราก็มีการกล่าวจากอีลอน มัสก์โดยตรงนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเชื่อว่ายังไงเขาต้องมากาว FLOKI แน่นะครับ จะให้สูญหาย 3-4 ตัวทำได้ไหมทำได้นะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค โดยข้อมูลทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็เชื่อว่า FLOKI นะครับ จะเป็นหนึ่งในเหรียญที่จะเป็นกระแสมากในปีนี้นะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า FLOKI จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบเหรียญในกระแสของเทรนของฮ่องกงนะครับ ในโซนฮ่องกงนะครับ หรือจีนเนี่ยนะครับ เพราะมันจะมีอยู่หลายเหรียญที่กระดาน Bitget เนี่ยทำการ list เอาไว้นะครับ และเขาบอกว่าใครเป็นผู้ winner ไปดูเงื่อนไขเอานะครับว่าเงื่อนไขเป็นอะไรบ้างนะครับ ในการเล่นกิจกรรมตรงนี้ เพราะมันจะเป็นกิจกรรมพิเศษ แล้วก็ใครที่เข้ามานะครับ ท่านไหนที่เข้ามาสมัครนะครับ แล้วก็ทำการเทรด เขาบอกว่าเงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่$100,000รอคุณอยู่นะครับ แล้วเขาก็จะมีรางวัลรองๆอะไรให้นะครับสำหรับที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ก็ถ้าเกิดสนใจเข้ามาร่วมด้วยกัน คุณได้ 2 เด้งเลยนะ ได้ทั้งเงินนะครับ ที่ได้จากการเล่นเหรียญนะครับ แล้วก็ถือเหรียญไว้ และอีกส่วนหนึ่งคือได้จากกระดานด้วย ฉะนั้น Bitget นะครับ ถือว่าเป็นกระดานที่ให้คำตอบสำหรับคุณนะครับ แล้วก็ให้โปร ดีๆ โปรพิเศษนะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า อาจจะต้องสมัคร ID ของผมนะครับ แล้วก็คุณก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับ แล้วก็ลองเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดให้ แล้วผมก็มีกลุ่มของกระดาน Bitget ด้วยนะครับ ก็เข้ามา ใต้คลิปนี้ได้นะครับ